ไล่ในนี้นะ
พี่ชอบไปที่ไหนประเทศทวีปไหน
ตอนนี้นะครับถ้าในเอเชียเนี่ยก็คือไปญี่ปุ่นที่ชอบนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ส่วนหลังจากที่เอเชียแล้วเนี่ยถ้าแถบยุโรปเนี่ยก็ชอบไปสเปนกับฝรั่งเศสนะครับถ้าไปออสเตรเลียก็แน่นอนสมัยมีช่วงหนึ่งชอบไปนิวซีแลนด์มากแล้วก็หนีมาเที่ยวออสเตรเลีย
เออ เออเออเออ เออเออ
แล้วก็มีช่วงนี้ก็ แคนาดานี่ก็จะค่อนข้างไปแบบเกือบทุกปีเพราะว่าพี่สาวอยู่ที่นู่นก็ไปเยี่ยมเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เฉลี่ยเฉลี่ย
เออ ไปมาแล้วรอบโลกจริงๆอ่ะ
ขาดแถบ อเมริกาตะวันตกใช่
อเมริกาใต้ เออแอฟริกาช่วงนี้
เอ้ยอเมริกาใต้ไม่ใช่อเมริกาอเมริกาตกอเมริกาใต้
ใต้ใช่ไหมเออแถวนั้นก็แซบนะหนูก็ยังไม่เคยไป
อยากไปละอยากไปละอืม
เออมีประเทศไหนที่แบบพี่คิดแบบเอาละสักครั้งในชีวิตต้องไปให้ได้ไปให้ได้เล็งมานานแล้ว
ตั้งใจไว้ว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปแถบ บราซิลไปแถบนั้นเนี่ย
เออ
ตั้งใจไว้ปีหน้าแล้วเพราะแอฟริกาเราก็ไปมาแล้วนะอืมแล้วก็มีโอกาสครั้งหนึ่งเนี่ยได้ไปแถบแคริบเบียน
เออเออ ค่ะค่ะ อ่าอ่า
ก็คือได้ไปคิวบาบอกโอ้โห
เออ
สุดติ่งกระดิ่งแมวอู้
เหรอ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 เป็นไง
คือประเทศนางเหมือนในหนังเลยเหมือนแบบคลาสสิกมากคือตอนนี้เขาเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็นึกออกมาบ้านเก่าๆบ้านโบราณซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าพอเขาเป็นคอมมิวนิสต์ปุ๊บเขาก็อยู่ในสภาพอย่างนั้นมาเป็นเวลานับ
อ่า อ่าเออ อ่า
น่าจะหลายสิบปีมากแต่ไม่แน่ใจว่ากี่ปีพูดไปเดี๋ยวผิด
อ่า
ก็ยังอยู่ในแบบนั้น
เออ
ไม่มีรถจากต่างประเทศเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นอเมริกาเขาไปทำลงทุนเยอะมาก
อ่าอ่าอ่า
ไปจะไปทำคาสิโนไปทำไร่อ้อยอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีรถแบบคันใหญ่ๆ
อ่า เออเออ
เชฟโรเลตของเขาในสมัยโบราณอย่างนั้นนะเธอ
เออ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  เหมือนในหนังเหมือนในหนัง
อย่างนั้นเลยยังอยู่ในเมืองขับกันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากแล้วแบบคลาสสิกมากอะไรเงี้ยก็ได้ไปครั้งหนึ่งในชีวิตที่คิวบาเพราะว่าเป็นประเทศที่ไปยากแล้วมันไกลด้วยแล้วมีโอกาสได้ไปก็ประทับใจมาก
อ๋อเหรอ เออเออ เออเออ เออเออหนูต้องไปบ้างเนาะ
ต้องไปเห็นแล้วถ่ายรูปมาสวยเก๋มากสมัยก่อนมันเป็นไฮไฟว์ไงเธอ
เออ เออไฮไฟไฮไฟเออ
ก็ถ่ายรูปลงไฮไฟว์ยังไม่มี Instagram เลยไม่ได้ลงอ่ะมันไปเมื่อเกือบสิบปีแล้ว
เออเออเออ เออเออนี่เป็นสิ่งที่หนูจะต้องไปบ้างพี่คิดไหมว่าพี่จะเกษียณตัวเองเมื่อไหร่
อืมสวยมาก คุณไพบูลย์บอกว่า
อืม
คุณไพบูลย์ที่ผมดำๆอ่ะนะ
ไม่
อะไรนะรุ่นพี่เราอีก
รุ่นพี่อีกเออ
คุณไพบูลย์เนี่ยเคยบอกว่าถ้าเราทำวันนี้
อืม
หนักกว่าคนอื่น
อืม
เราก็จะได้พักเร็วกว่าคนอื่น
อ
โอ้ยืคำนั้นก้องอยู่ในหัวเลยเพราะเราอยากจะพักเร็วๆไง
ม เออ เออนี่เดี๋ยวนะแต่ทุกวันนี้คุณไพบูลย์ก็ยังไม่พักนะ <laughs> ก็ยังทำอยู่
หลัง ก็ยังทำอยู่ทุกวัน แต่นางทำเบาแล้วนะหมายก่อนหนักกว่านี้ทุกวันนี้ก็คือพยายามทำงานแล้วก็เก็บเงิน
อ๋อเหรอ อืม
ระหว่างเก็บเงินก็เอาไปเที่ยวบ้าง
อ่า
คือพี่จะเก็บประมาณสามส่วน
อ่า
หนึ่งก็คือเอาไปท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งคือเก็บไว้เลยอย่าไปยุ่งกับมัน
อ่า อ่า
อีกส่วนหนึ่งคือเอาไว้ใช้จ่ายไม่หมุนเวียนที่เราทำชีวิตทุกวันเนี้ย
ลงทุน หมุนเวียน อ๋อ อ
ซื้อรถผ่อนรถซื้อบ้านผ่อนบ้านซื้อข้าวกินเที่ยวอะไรเงี้ยคือก้อนนี้อีกก้อนหนึ่งคือ
อ่า เออเออเออ
fix ไปเลยไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องแตะมันฝากไปเลย
เออ แล้วสมมติว่าเราแก่ตัวไปเราจะมีเงินก้อนนี้
อันนี้ก็จะเอามาได้รักษาตัวเราอะไรอย่างนี้เออหรือว่าไอ้ก้อนนี้ก็เอาไปท่องเที่ยวเพราะพี่เคยเจอประสบการณ์คนใกล้ตัวแล้วเขาทำงานหนักมากแต่วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องจากไป
เออ ค่ะ เออ เออ
เขาก็ไม่ได้ใช้ใช้เงินที่เขาหามาด้วยความหนักหนาสาหัสเรารู้สึกว่างั้นเรามามอบรางวัลให้กับเราตอนนี้ดีกว่า
อืม อืมอืมอืม อืม
หรือถ้าเราทำงานไปจนถึงหกสิบ หกสิบห้าแต่เราไม่มีแรงเที่ยวอ่ะ
เออ
เข่าเราอาจจะเป็นอะไรแล้วไม่รู้หรือว่าตอนนั้นเราอาจจะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันก็เที่ยวไม่สนุกตอนนี้เรามีแรงเราก็
เออ เที่ยวเถอะ
เที่ยวไปก่อนแต่ก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทหมายความว่า
อืม
คุณจะต้องมีเงินเก็บพอสำรองนะ
เก็บนะ อ่าเพราะฉะนั้นพี่ไก่ก็ได้ plan แล้วก็วางแผนชีวิตของตัวเอง
เป็นคนวางแผน
เนาะ
ต้องวางแผน
เราเราฝันหรือว่าเรายังต้องคิดเรื่องว่าเราต้องมีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่าต้องเป็นนั่นเป็นนี่เป็นอันดับที่หนึ่งสองสามสี่พี่ไก่ยังคิดถึงเรื่องอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อืม คือ อย่างเรื่องวางแผนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพอเราวางแล้วเราได้ทำจริงๆไม่ใช่วางแผนแล้วก็วางไว้อย่างนั้นน่ะ
อืม
ไม่ได้ไงเราวางแผนตั้งแต่สมัยเราเรียนที่เราบอกว่าพอกลับมาเนี่ยเราจะทำอะไร
อืมอืม
ทำการบ้านเสร็จช่วงนี้เดี๋ยวเราจะอ่าน ของทบทวนในวันพรุ่งนี้แล้วเราจะอ่านข้อสอบ
อืม
entrance
อ่า
ของปีนี้ในวันนี้วิชานี้ในปีนี้อะไรเงี้ยคือจะวางเอาไว้เลยในในตอนสอบหรือพอ
อ่า เออเออ
จบทำงานเราคิดว่าพอเราทำงานแล้วเนี่ยเราอยากจะได้ทำอะไรต่อไปเช่นเราจะมีโอกาสได้ไปเอ่อเป็นพิธีกรไหมหรือเราจะมีโอกาสว่าเราจะทำพ็อกเก็ตบุ๊กนะหรือเราจะอยากทำงานเพลงไหม
เออเออ เออ เออ
พอเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราได้ทำแล้วโอกาสที่เราได้ทำแล้วเนี่ยเรื่องของการวางแผนให้ตัวเองเช่น
อืมอืม
เราอยากจะมีคอนโดในเมืองสักหลังเราอยากจะมีบ้านที่มีบริเวณอ่ะพอเราได้ปุ๊บเราอยากจะมีบ้าน
เออ เออ
ตากอากาศนะหรืออะไรเงี้ยมันจะคิด
เออเออเออ ไปเรื่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆเออแล้วเราก็ทำให้มันเป็นจริงไปเรื่อย
ไปทีละ step ทีละ step อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้ชีวิตถ้าเราไม่ได้ตั้งเลยนะครับก็คือตื่นมาทำงานไม่เห็นอนาคตตัวเองหรือถ้าไม่ได้คิดอะไรเงี้ยแต่พอเราตั้งเราจะรู้ว่าอ๋อเราทำงานเราเนี้ยเพราะเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราจะเดินไปไหนจะไปทำอะไรทำวันนี้ทำหนักทำเพื่ออะไร
ๆอ่าอ่า อืมอืม อืม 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 เราคุยกับพี่ไก่มาสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้กว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่บอกเขาจะไม่ใช่คนฉลาดแต่เขาขยัน และที่สำคัญคือเขามีเป้าหมายแล้วคุณสังเกตไหมคะว่าเป้าหมายของเขาอะเขาวางไว้เป็นรูปภาพเลย วางไว้ให้มันเห็นภาพเลยว่าเราอยากจะเห็นตัวเองเนี่ย เป็นแบบไหน ห้าสิบกว่าที่เขาบอกเขาอยากจะมีบ้านเชียงใหม่มีบริเวณเขาขี่จักรยาน คุณเชื่อดิฉันเถอะค่ะ ว่าคุณจะได้เห็นเขาทำและเป็นอย่างแน่นอนผู้ชายคนนี้มาบอกถึงความสำเร็จกว่าที่จะมี มันคือนี่แหละค่ะตั้งใจทำมีเป้าหมายและทำมันให้สำเร็จ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะ
ขอบคุณที่เป็นไอดอลหนู ขอบคุณที่ทำให้หนูมีวันนี้ขอบคุณที่ทำให้หนูเห็นเป้าหมายตัวเอง
โอ้ปลาบปลื้ม
เช่นเดียวกันค่ะ ขอให้อาประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างที่อาอยากใช้นะคะขอบคุณค่ะพี่ไก่สมพลปิยพงศ์สิริค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าค่ะเราพบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเกือบจะล้มทฤษฎีการออกกำลังกายของดิฉันไปแล้วเขาเป็นใครสักครู่เดียวค่ะ
ผมคือเราแจ็คนี้เกิดมาผมก็เป็นแบบนี้ ผมชื่อเราแจ็คนี้ บ้านผมแต่เราทุกคนเลย คุณแต่อะไรนะอา มีแฟนหรือว่ายังไม่มี